ส้มตำห้าแยกเกือบยี่สิบปีแล้ว
อ๋อ
มะละกอประมาณยี่สิบโลต่อวันนะ
ยี่สิบโลต่อวัน
ถูกแล้วดีแล้วอร่อยแล้วมันประทับใจอ่ะหลายๆอย่างอันนี้ร้านนี้คือแนะนำจริงๆค่ะ
อืม
ตำไทยตำปูปลาร้าตำหอยดองไก่ยอประมาณนี้ไก่ย่างไม้ห้าบาทกับสิบห้าบาท
ส้มตำ อ๋อ นี่สิบห้าบาทนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ยี่สิบห้า
เนื้อติดกระดูก
เนื้อติดกระดูกก็จะเป็นสิบห้า
อันนี้สะโพก
อันนี้สะโพกก็
ตูดยอ
ก็
ตำข้าวโพดเปิดบ่ายสอง
สิบห้า เปิดบ่ายสองปิด
อย่าปิดสี่ทุ่ม
ปิดสี่ทุ่มมีแบบเปิดมอวันหยุดไหม
เยอะ วันหยุดอ่ะวันหยุดวันหยุดไม่ไม่มีวัน
ไม่มีวันหยุดอัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้มากันอยู่ที่สายมอนะคะวันนี้มากันจะพามากินส้มตำเจ้าอร่อยซึ่งร้านเนี่ยปกติคนเยอะมากแต่ตอนนี้เรามาก่อนเวลานิดนึงเผื่อ
เยอะ
แบบเดี๋ยวเราไม่ทันสัมภาษณ์พ่อค้านะคะเพราะว่าเขาแบบตำแบบไม่ทันเพราะว่าลูกค้าเยอะมากตอนนี้ลูกค้ายังไม่ค่อยมีนะคะเรามาชิมก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าข้างในมีเขาเขามีขายส้มส้มตำอะไรบ้างนะคะแล้วก็ ตอนนี้มากันมีแอปแอปพลิเคชันของมากันได้แล้วนะคะสามารถดาวน์โหลดทั้ง iOS หรือว่า Android ได้แล้วนะคะวันนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเขาในร้านเขามีขายอะไรบ้างนะคะอุ้ยร้อนมากตอนนี้เกือบห้าสิบองศาไปเลยค่ะไปดู
ตัว
แนะนำตัวชื่อเลย
ชื่ออาลี
ชื่ออาลี
เยอะ
แล้วก็ชื่อร้าน
ชื่อร้านส้มตำห้าแยก
ส้มตำห้าแยกสายมอ
เยอะ
แล้วก็ขายมานานกี่ปีแล้วคะ
ขายประมาณก็ประมาณเกือบยี่สิบปีแล้ว
เกือบยี่สิบปี อ่าแล้วก็ชื่อร้านชื่ออะไรนะเมื่อกี้
ส้มตำห้าแยก
ส้มตำห้าแยกทำไมตั้งแบบชื่อส้มตำห้าแยกอะจ๊ะ
เยอะ คือ คือจุดเด่นเยอะห้าแยกไงตรงนี้
จุดเด่นเยอะก็คือห้าแยกของสายมอ
อ่า เคยก็เลยเคยตั้งชื่ออื่นแต่ ลูกค้าส่วนมากจะเรียกส้มตำห้าแยกก็เลย
อ๋อก็เลยตั้งชื่อซะเลย
เยอะ
เออแล้วก็เมนูที่ร้านขายอะไรบ้างคะ
เมนู
อ๋อ ก็จะเป็นส้มตำ
ส้มตำไทยตำปูปลาร้าตำหอยดองไก่ยอประมาณนี้
อ๋อ ไก่ยออะไรประมาณนี้แล้วก็เมนู signature แบบ
signature
แบบขายดีนะ
น่าจะ ปูปลาร้านะ
อ๋อปูปลาร้า
ปูปลาร้าปูม้าปลาร้า
อืมปูม้าปลาร้าใช่ไหม
เยอะ
มีไก่ย่างด้วยนะ
ไก่ย่าง
เยอะไก่ย่างไม้ห้าบาทกับสิบห้าบาท
ไก่ย่างไม้ละห้าบาทแล้วก็สิบห้าบาท
เยอะมากไก่ไก่
เหมือนไก่เยอะมากเลยประมาณกิโล
ประมาณ
ประมาณห้าสิบโลอ่ะ
ห้าสิบโล
เยอะ
แล้วส้มตำแบบวันละขายขายวันละกี่ครกอะแบบ
อ๋อ
ประมาณเป็นร้อย
กี่ครกประมาณเกินร้อยอ่ะ
เกินร้อย
มะละกอประมาณยี่สิบโลต่อวันนะ
ยี่สิบโลต่อวันตอนเออร้านเปิดประมาณกี่โมงคะ
เปิดบ่ายสอง
เปิดบ่ายสองปิด
อย่าปิดสี่ทุ่ม
ปิดสี่ทุ่มมีแบบเปิดมอวันหยุดไหม
เยอะ วันหยุดอ่ะวันหยุดวันหยุดไม่ไม่มีวัน
ไม่มีวันหยุด
เยอะ
เปิดทุกวัน
ไม่มีเปิดทุกวัน
เดี๋ยว หยุดเฉพาะเวลามีธุระอะไรแบบเนี้ย
มีธุระก็อาจจะหยุดนะ
อ่า
แล้วก็ส่วนมากก็จะเปิดทุกวัน
เยอะ
เปิดบ่ายสองปิดสี่ทุ่ม
เยอะ
อ่าแล้วก็
ราคา
ราคาเริ่มต้นนะเบ
ตำไทยยี่สิบห้าบาท
ราคายี่สิบห้า
เยอะ
แล้วก็ที่แพงสุดอ่ะในในร้าน
แพงสุด
อืม
ถ้ารวมทุกอย่าง
รวมทุกอย่าง
ก็ไม่เกินหกสิบบาท
ไม่เกินหกสิบบาทแพงสุด
รวมกุ้งสดปูม้าไข่เค็มก็ไม่เกินหกสิบบาทถ้ารวมรวมนะ
อ๋อ ไม่เกินหกสิบบาท
ก็ตำปูม้าปลาร้าสี่สิบบาทอ่ะ
ตำปูม้าปลาร้าก็คือสี่สิบบาทนะคะ ก็คือถูกมากสี่สิบบาทก็ได้แล้ว แบบนี้ตำลาวมีไหมแบะ
ตำลาว
อืม
มีมีตำลาวปลาร้า
ตำลาวปลาร้าก็มีนะคะ ไม่ใช่แค่แบบตำธรรมดาตำลาวก็มี แล้วก็อ๋อปลาร้าต้มเองหรือว่าแบบแบบน่ะแบบ
ก็ปลาร้าสดใช้ใช้ปลาร้าสด
ใช้ปลาร้าสดนะคะ อันนี้ ก็คือกลิ่นหอม หอมมาก แล้วก็จะมีพวกหอยดองด้วยตำหอยดองอ่ะ ขายดีไหมแบ
ปลา ย่อ
บ้านเราก็จะชอบกินตำหอยดองกันนะ
อ่าส่วนมากเนี่ยปลาร้าหอยดองประมาณเนี้ย
แบบ อืม ร้านอาแบมีเดลิเวอรี่ดอก
มีไลมีไลแมน
มี ไลน์ แมน กับ
บัตเตอร์แก๊ป
จ้างมีกี่คนนี่กะแบ
ลูกจ้าง
ฮะ
ห้าคน
ลูกจ้างมีห้าคนร้านร้านเล็กๆแค่นี้นะ มีลูกจ้างห้าคน แต่เดี๋ยวอ่ะ ลูกค้าก็จะมาจะเข้าเยอะ ลูกค้าเยอะประมาณกี่โมงแบ
ประมาณบ่าย
บ่าย
ประมาณ
สี่โมง
ห้าโมงประมาณประมาณสี่โมงครึ่ง
สี่โมงขึ้นคนก็เยอะแล้ว
สี่โมงห้าโมงนี่แหละ เวลาเขาเลิกงานเลิกเรียนแบบเนี้ย
อ๋อ คนก็จะมาซื้อส้มตำตอนเย็นๆกินอ่ะ ก็คือแบบคนเยอะแล้ว แล้วก็
ลูกค้าส่วนใหญ่
ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มไหนแบบ
มีหลายหลายกลุ่มหลาย
หลายกลุ่มเนาะ
อ๋ออ๋อ
หลายกลุ่มเลย
วัยทำงาน
วัยทำงานนักเรียนมีแบบ
วัยทำงาน นักเรียนนักศึกษา
ชาวบ้านทั่วไปอ๋อแบบ
สามอ
เยอะ
ก็คือเยอะอ่ะ
แล้วก็ไก่ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่แล้วแบบ
มาทุ เริ่มต้นห้าบาท
เริ่มต้นห้าบาท แพงสุดกี่บาท
สิบห้าบาท
แพงสุดคือสิบห้าไม่มียี่สิบนะ นี่สิบห้าบาทคือ
นี่ ไหนจะโชว์นิดนึง
มาตัวเยอะ
กะ
นี่
ห้าบาทหนังไก่ห้าบาท
ห้าบาทใหญ่มาก
นี่นี่สิบห้าบาทนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ยี่สิบห้า
เนื้อติดกระดูก
เนื้อติดกระดูกก็จะเป็นสิบห้า
อันนี้สะโพก
อันนี้สะโพกก็อ๋อ
ตูดยอ
ตำข้าวโพด
สิบห้า สิบห้า
ใหญ่
ไม่ได้เหรอ
ก็ขาย
เน้นคนเยอะ
ขายตั้งแต่สิบปีแล้วยี่สิบปีก็ราคานี้
ราคานี้อ่ะ
เขาขายประมาณสิบปียี่สิบปีก็จะเป็นราคานี้นะคะราคาแบบ
ของขึ้นก็ราคานี้
ของขึ้นของไก่ตัวนี้มันขึ้นมากนะคะคือแบบขึ้นแบบเยอะมาก
ก็คือเราคิดว่าเรา เราทำได้อยู่ก็ นะเรายังได้อยู่ใช่ใช่ยังได้
เราเราอยู่ได้เรายังอยู่ได้
ใกล้สุกแล้ว
ใช่ใช่
โอ้
คือราคานี่คือราคาตั้งแต่เปิดร้านเลยป่ะ
เดี๋ยว
ราคาเปิดร้าน
ยอตั้งแต่
ตั้งแต่
ห้าบาทหนังไก่หนังไก่ก็
ตั้งแต่นี้ ก็ไม่ไม่เคยคิดว่าจะขึ้นราคานะ
ค่ะ
แล้วก็ปริมาณคืออย่างเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
นี่แหละ
เหมือนเดิมเป๊ะ
เอากักโป๊ะเนี่ย
แต่ให้มาก่อนแบบสี่โมงกำลังดีนะคะ ไม่ต้องรอคิวเยอะ
อ๋อเหรอ หรือว่าหรือว่าจะโทรสั่งก็ได้
เอ่อ
อ่าเบอร์เบอร์
หรือว่าจะโทรสั่งก็ได้ แล้ว
เบอร์
มีเบอร์
ก็เบอร์ติดต่ออาแบ
เบอร์ศูนย์หกหนึ่งสองศูนย์แปด
เขาบอกเลย
ศูนย์ห้าสี่หนึ่ง
แล้วก็มีเพจไหมหรือว่า
เพจตาเดอ
ไม่มี
ไม่มี
สามารถโทรสั่งล่วงหน้าได้นะคะหรือว่าถ้าไม่สะดวกมาร้อนอะไรอย่างนี้ก็คือสามารถสั่งไลน์แมนได้
อ่า เนี่ย เนี่ยปูปลาร้าสี่สิบบาท
อันนี้ราคากี่บาท
สี่สิบบาท
อ๋อราคาไม่
อันนี้เท่าไหร่นะแบร์
สี่สิบบาทปูปลาร้า
แพง
สิบบาทสิบบาทนะ
ปลาไลแมนดอกมาห้าเด็ดต่างกันห้าบาท
Berapa ya?
ต่างกันแค่ห้าบาทนะคะ กับไลน์แมนอ่ะสามสิบนะ
ก็คือนะวิธีวิธีของเราขายก็คือไลน์แมนก็คือ เรากินเนื้อเราแต่เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะก็คือเรามารวมๆกันก็ได้อยู่ไงเออ
อ๋อก็ได้อยู่ตามจำนวนตาม
ใช่ ไม่ต้องไม่ต้องคิดว่าอันนี้เราต้องได้อันนี้ก็ต้องได้ ก็คือแบบเอาจำนวนเออเอาจำนวนเออเออใช่
เจ้าเจ้ากัน เออเจ้าเจ้ากันเอาจำนวนเอาจำนวนลูกค้าแล้วก็เขาก็ได้เราก็ได้นี่คือเราก็ได้ลูกค้าไป
ใช่ใช่
อ่าเป็นลูกค้าที่นี่ประมาณห้าหกปีแล้วอืม
ห้าหกปีอร่อยไหม
ตั้งแต่อยู่ที่นี่ก็ไม่เคยเปลี่ยนใจอ่ะร้านนี้ตลอด
ร้านนี้ตลอด
แล้วก็ ที่โรงเรียนก็คือจะซื้อตามเพราะว่ามันต้องมีรสรสชาติที่แบบพิเศษนิดนึงอะไรแบบนี้
มัน อร่อยใช่ไหม
อร่อยแล้วลูกแล้วพ่อค้าก็คือแบบตามใจ take care แล้วก็น่ารักน่ารักตลอดเลยนะเหมือนเป็นเพื่อนกันเลย
ใช่ไหม เหมือนเป็นเพื่อนกันเลย
ไปไหนก็แบบใช่แล้วก็จะมีสูตรของเราแล้วก็จะแบบส่วนตัวคือชื่อชื่อ
อ่า
ที่โรงเรียนคือเป็นครูใช่ไหมคะชื่อครูบอลลูนแล้วก็จะบอกแบส้มตำครูบอลลูน
อ่าฮะ ฮะ อ๋อโอเค
เดี๋ยวก็จะรู้ว่าใส่ใส่อะไร
ใส่ใส่อะไรยังไงมีสูตรพิเศษด้วยนะคะ
<laughs> สูตรพิเศษนะคะอร่อยอันนี้ confirm
อันนี้คือลูกค้าเออลูกค้ามานานแล้วหกปี
ก็คือแบบแบบ
หกปี
ถ้ามามองหน้าก็ไม่ต้องสั่งแล้ว
ใช่ไม่ต้องสั่งแบบแบอืมโอเค
โอเคมองตาก็รู้ใจ
ปกติสั่งเมนูอะไรก็
ปกติราคาก็จะเป็นมะม่วงเอ่อหอยดองปูสด
อืม
ค่ะ
โอ้
แล้วก็
ราคาราคายังไงกะคิดว่าแพงไหม
ราคาก็ คือตรงๆเลยนะไม่เคยเจอราคาถูกแบบนี้
อืม ใช่ไหม
แล้วก็ถูกแล้วดีแล้วอร่อยแล้วมันประทับใจอ่ะหลายๆอย่างอันนี้ร้านนี้คือแนะนำจริงๆค่ะ
มา โอเคฝากร้านฝาก
มาอุดหนุนกันเยอะๆเลย
ฝากร้านเบเขาหน่อย
พี่ชายเราร้านพี่ชายเรานะคะ
<laughs> ฝาก
คนหล่อด้วยคนตำหล่อด้วย
แล้วก็ฝากฝากร้านอาแบหน่อยร้านสำหรับใครที่อยากกินเชิญชวน
ค่ะก็ สำหรับคนที่อยากจะลองนะคะถ้ามาปัตตานีเราต้องลองส้มตำห้าแยก เด็ดแซ่บเผ็ดแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวเรามาดู signature ของเขาที่แบบว่าจะเป็นไก่ย่างนะไก่ย่างก็จะมีห้าบาทถึงสิบห้าบาทเท่านั้นอันนี้ราคาน่าจะสิบบาทสิบห้าบาทนี่อ๋อสิบห้าบาทนะคะแบบนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วขายสิบห้าบาทนะคะไก่ใหญ่เบ้อเร่อเท่านี้ไม่มีถ้าหนังไก่แบบเนื้อไก่อย่างงู้นนะอาจจะสิบบาทสิบบาทปกติ
ห้าบาท ห้า
นี่หม้อ ห้าบาทเธอ ห้าบาทกินอย่างจุกๆกินกับข้าวเหนียวมีข้าวเหนียวด้วยนะใช่ไหมคะ ขนมจีนห้าบาทข้าวเหนียวห้าบาท ถ้าจะกินไม่กินส้มตำก็ได้จะกินข้าวเหนียวก็ได้ ไก่จุกๆก็ได้มีอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นหนังไก่อย่างงู้น signature เลยห้าบาท มีที่ไหนห้าบาท นี่นี่มาเป็นถังอย่างนี้ถังไม่ใช่เล็กๆนะคะ ถังใหญ่มากนี่ เตงเงาะเยอะอย่างเยอะอ่ะ ก็จะขายถึงสี่ทุ่มอาจจะหมดก่อนนะคะ หมดก่อนประมาณมักริบอ่ะ คุณต้องมาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตไปสั่งก่อนนะคะ น้ำลายจะไหล ตอนนี้เราได้มาแล้วนะคะตำไทยของเรา แต่ว่าที่นี่ไม่มีที่ที่กินนะคะ แต่ว่าเราจะไปกินนอกสถานที่กันนะคะสำหรับใครที่อยากกินส้มตำห้าแยกนะคะ ก็สามารถมากินได้ที่ห้าแยกสายมอเท่านั้นนะคะ แนะนำมาก่อนสิมาสี่โมงนะคะกำลังดีเพราะว่าไม่ต้องรอคิวนาน แต่ว่าร้อนหน่อย แต่ก็ของอร่อยอะเนาะแล้วก็ของถูกอร่อยด้วย แล้วก็แบบ ฝากมากินกันเยอะๆนะคะ ถ้ามาประมาณห้าโมงห้าโมงครึ่งแบบเนี้ยคนจะเยอะมากแล้วก็คิวจะนาน โอเคนะคะสำหรับวันนี้มากันขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะสลามอะลัยกุมค่ะ